สวัสดีครับเด็กๆบ้านนิราวดี เด็กๆบ้านมะลิฉัตรสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง พบกับกิจกรรมศิลปะกับครูโป้ง วันนี้ครูโป้งก็ จะชวนเด็กๆมาวาดรูป กระทง นะเพราะว่าวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันลอยกระทง นะตรงกับ วันขึ้น15ค่ำเดือน12เป็นวันพระ แล้วก็เป็นวันที่พระจันทร์ เต็มดวงนะครับ ก็ในช่วง นะวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นวันลอยกระทง นะซึ่งก็เป็นประเพณีของ ชาวไทย ที่จะมีการ ประดิษฐ์กระทงหรือว่าทำกระทงไปลอยที่ แม่น้ำลำคลอง โดยเรา คนไทยเนี่ยเชื่อกันว่า ในแม่น้ำลำคลองเนี่ย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เราให้ความเคารพนับถืออยู่นั่นก็คือ พระแม่คงคา คนไทยสมัยก่อนนี่เราก็ อาศัย น้ำ ในการ ดำรงชีวิต ไม่ว่าจะเรื่องของการ กิน ดื่ม อุปโภคบริโภค หรือว่าใช้น้ำสำหรับ การเกษตรนะครับ บางครั้ง เราก็ อาจจะทำสิ่งไม่ดี กับ แม่น้ำลำคลอง เช่น ปล่อยน้ำเสียบ้างน้ำทิ้งบ้างอะไรต่างๆนะครับ ก็ถือโอกาส ในการที่จะบูชาแล้วก็ขอขมาหรือว่าขอโทษแม่น้ำ กระทงที่เราจะใช้ในการ ลอยกระทงนี่ก็ จะเป็นกระทงที่ทำจาก วัสดุธรรมชาติ นั่นก็คือ ใบตอง หรือว่า ส่วนประกอบจากธรรมชาติดอกไม้ ต่างๆนะครับนำมาประดับประดาหรือว่าใช้ ประดิษฐ์กระทง นำไป ลอย ที่แม่น้ำลำคลองหรือว่าถ้าอยู่ชะอำบางคนก็ไปลอยที่ทะเลก็มีนะครับ ก็เป็นวัสดุจากธรรมชาติที่หาได้นะครับ ก็ต้องเป็นวัสดุที่ลอยน้ำนะตัวกระทงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ ต้นกล้วย นะเป็นลำต้น นะนำมาหั่น นะเป็นชิ้นๆนะครับเป็นวัสดุที่มัน ลอยน้ำได้ นะครับ ปัจจุบันนี้ก็ มี กระทงหลายรูปแบบนะครับ เช่นกระทงจากขนมปัง นะ เอาขนมปังมา ประดิษฐ์เป็น กระทง นะ เดี๋ยวนี้ก็มีวัสดุที่สามารถที่จะ ย่อยสลายได้นะครับ แต่ว่าสมัยก่อนก็มีนะพวกกระทงจากโฟม พวกนี้นะครับ พวกนี้เนี่ยพอทำแล้วเนี่ย จะย่อยสลายยากมาก แล้วก็จะเป็นขยะ ที่สะสมอยู่ในแม่น้ำลำคลองด้วย อันนี้เราก็พยายามที่จะ หลีกเลี่ยงนะครับหลีกเลี่ยง อาจจะมาใช้ กระทงจาก ใบตองกระทงจากต้นกล้วยหรือว่ากระทงขนมปัง หรือกระทงที่ทำจาก วัสดุที่ย่อยสลายได้ง่ายนะครับ ก็จะชวนเด็กๆมาวาดรูปกระทงกัน หลักๆก็จะมีรูปร่างในส่วนของสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมนะครับที่เป็นกลีบของกระทงนะครับ แล้วก็จะประดับประดาด้วยพวกดอกไม้ มีธูปเทียนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาฝึกในส่วนของการร่างภาพกันนะครับก็จะเห็นนะครับว่า เราก็ลอยกระทงในแม่น้ำเนี่ยนะครับแม่น้ำลำคลองทะเลหนองบึงต่างๆนะก็จะมีการร่างภาพ นะก็อาจจะวาดภาพสิ่งมีชีวิตมีปลาอะไรต่างๆลงไปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวให้เด็กๆไปเตรียมตัวนะครับกระดาษสมุดวาดเขียนสีต่างๆครับ ครับหลังจากเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมา ฝึกในการที่จะร่างภาพกันนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะเริ่มในส่วนของการวาดภาพตัวกระทงนะครับตัวกระทงเนี่ยก็จะมีรูปร่างนะครับก็จะมีรูปสี่เหลี่ยม นะครับสามเหลี่ยม เส้นโค้งนะครับแล้วก็ รูปร่างของดอกไม้นะครับวงกลมแล้วก็ใช้ เส้นหยักนะครับเส้นหยักนะครับแล้วก็มีเส้นตรงแนวตั้งต่างๆนะครับเส้น คลื่น นี่นะครับแล้วก็ รูปร่างปลานะซึ่งก็จะใช้ ลักษณะ เส้นโค้งเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็คืนวันลอยกระทงเนี่ยก็จะมี พระจันทร์เต็มดวงนะก็จะเป็นรูปร่าง วงกลมครับ ก็เตรียมนะครับกระดาษนะครับเดี๋ยวเราก็มาฝึกในการที่จะร่างภาพกันก่อนนะครับ ในส่วนแรกเดี๋ยวเราจะร่าง ส่วนที่เป็นฐานกระทงนะครับเป็นรูป สี่เหลี่ยมนะครับ ลากตรงกลางเลยนะครับตรงกลางตรงกลางๆค่อนมาด้านล่างนะครับ หนึ่งลากเส้นตรงแนวนอน นะ แล้วก็ เส้นตรงแนวตั้ง2เส้น เส้นตรงแนวนอน ก็จะได้ฐานจากกระทงนะครับ วัสดุตัวนี้นี่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ตัวที่เป็นต้นกล้วยนะครับเป็นลำต้นของต้นกล้วยนำมาตัดเป็นชิ้นๆนะครับ จากนั้นก็จะมีการนำใบตองเนี่ยมาพับ นะเป็นกลีบของกระทงนะครับก็จะลากเส้นนะครับ เส้นเฉียงนะครับโค้งๆหน่อยนะครับเป็นรูป สามเหลี่ยมนะครับ ลากลงไป บางคนก็จะได้3รูปบ้าง4รูปบ้างนะของผมได้3รูปนะครับ ลาก เส้นสามเหลี่ยม นะ ก็จะได้ตัวกระทงนะครับแล้วก็ เส้นโค้งนะครับ เป็น ด้านข้างนะครับ ลากเส้นโค้งลงไป แล้วก็ลงมานะครับก็จะได้ ส่วนที่เป็นตัวกระทง จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะล่างกระทงเราก็จะประดับตกแต่งด้วย ดอกไม้นะครับ นะก็ใช้วงกลมแล้วก็ใช้ เส้นหยัก นะครับ ลงมือเลยนะครับ ตรงที่เป็นพื้นที่ว่างเนี่ยนะครับ จะเห็นพื้นที่ว่างอยู่แล้วก็วาดวงกลม แล้วก็ลากเส้นหยัก นี่นะ เหมือน เราใส่ดอกไม้ลงไปนะครับ ดอกไม้ก็จะมีพวก ที่นิยมใช้ก็มีทุก ดอกดาวเรือง ดอกบานไม่รู้โรยดอกดาวเรืองก็จะมี สีเหลือง ดอกบานไม่รู้โรย สีออกม่วงๆนะครับ ดอกรักดอกมะลิ ดอกกล้วยไม้นะครับ เหมือนกันแล้วก็ใส่ดอกไม้ลงไปเลยนะครับ กระทงเราก็จะได้ มี สีสันที่ สวยงามนะครับ แล้วก็ กระทงเนี่ยเวลา เราไปลอยเนี่ยนะครับ มันก็จะมีความเชื่อนะเวลาเราไปลอยเราก็จะต้องมีการจุด ธูปเทียนใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่แท่งเทียนลงไป นะปักเทียน อันนี้เวลาเราไปจุดนี่ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ฟืนไฟเนี่ยต้องให้คุณพ่อคุณแม่นะครับบางทีเราไปจุดแล้วไปโดนนี่มันก็ ลวกมือก็มีนะครับ ปักธูปเทียนนะครับ คนก็จะขอขมานะครับแล้วก็ มักจะอธิษฐาน <laughs> นะ อธิษฐานว่า อยากจะได้อะไร นะครับก็อธิษฐานบางทีก็ อธิษฐานเกี่ยวกับเรื่องถ้าคนมีอายุก็จะอธิษฐานเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของประเพณีเขาเป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อนะครับ กระทงนี่ก็จะต้อง อาจจะมีควันธูปหน่อยนะครับ ก็จะลอยในน้ำแล้วก็ลากเส้นโค้งนะครับ นะเหมือนเป็นคลื่นน้ำ นี่ นะครับ มันลอยในน้ำนะครับเราก็อาจจะวาดสิ่งมีชีวิต นะเป็นปลา นะลากเส้นโค้งสองเส้น แล้วก็หาง แล้วก็ ส่วนที่เป็นหัวเป็นครีบอะไรต่างๆนะครับ ครีบบนครีบล่างปาก นะครับอีกทีนะเส้นโค้งบน โค้งล่าง มีครีบที่เป็นหาง นะครับ ตัวปาก ตา ครีบข้างบน ครีบข้างล่าง แล้วก็มีครีบ ข้างลำตัวนะครับ แล้วก็คืนวันลอยกระทงเนี่ยนะก็จะมี พระจันทร์ด้วยนะครับพระจันทร์แล้วก็วาดวงกลมลงไป เสร็จแล้วครับนะในส่วนของการร่างภาพกระทงนะเป็นกระทงที่ ประดิษฐ์จากวัสดุธรรมชาติเป็นมิตรกับ สิ่งแวดล้อมนะครับเป็นกระทงใบตองนะครับ โอเคครับในช่วงนี้เด็กๆก็ร่างภาพกันก่อนนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาระบายสีกันครับ ครับหลังจากร่างภาพเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมา เข้าสู่ของการ ลงสีหรือว่าการระบายสีนะครับ หลักๆก็คือตัวกระทงเนี่ยเราจะใช้สีเขียวสีเขียวอ่อนนะครับเป็นกระทงที่ประดิษฐ์จากใบตองนะครับแล้วก็ประดับประดาด้วยดอกไม้นะมีดอกดาวเรือง ดอกกล้วยไม้อะไรต่างๆนะครับมีธูปมีเทียนนะครับก็เดี๋ยวลงมาระบายสีกันนะครับตัวกระทงเนี่ยครูโป้งจะใช้ สีเขียว นะครับสีเขียวเป็นหลักเลยนะครับ สีเขียวก็เป็นสีของ ใบตอง นะครับ หรืออาจจะผสมสีเขียวอ่อนบ้างก็ได้นะลองผสมกันถ้าใครมีสีชอล์กมีสีเทียนนะครับมันผสมได้นะครับลองผสมดูนะครับ มันก็จะเป็นการ ไล่สี นะครับ หรือว่าสีเดียวเลยก็ได้นะครับสีเขียว เราก็ระบาย นะทั้งตัวที่เป็นกลีบแล้วก็ ส่วนที่เป็นฐานของตัวกระทงนะครับ เช็ดสีบ้างก็ได้ นี่ อ้าวนะจะได้ตัวกระทงแล้วก็จะมี กลีบกระทง ที่อยู่บริเวณด้านข้างก็มีนะครับนี่ นะ ซ้ายขวา แล้วก็ระบายขึ้นมานะครับ นี่ก็ใช้ สีเขียวเป็นหลักเนี่ยนะครับค่อยๆระบาย นะ จากนั้นก็จะเป็นในส่วนของดอกไม้นะครับ สีสันของดอกไม้อันนี้แล้วแต่เด็กๆเลยนะจะใช้เป็นสีอะไรนะครับ ดอกดาวเรืองก็สีเหลือง ดอกกุหลาบ สีแดงสีชมพูดอกกุหลาบ ดอก กล้วยไม้อะไรต่างๆนะครับ นี่ครูโป้งก็จะใช้ส่วนที่เป็นสีเหลืองนะครับ เป็นดอกไม้ ประดับลงไป มีเกสรมีอะไรต่างๆนะครับอันนี้เกสรก็เป็นสีส้ม นะตัวดอกไม้ก็เป็นสีเหลืองนะครับมันก็จะเข้ากัน ดูสวยงาม เนี่ยนี่ นะครับ ก็ ค่อยๆระบาย นะครับ สีเหลืองสีส้ม นะฮะ ค่อยๆระบายนะครับ ตัวนี้ นะครับ ใช้ครูโป้งใช้2สีเนี่ยนะครับ สีส้มเนี่ยครูโป้งเป็นเกสร สีเหลืองก็เป็นตัวดอกนะครับเป็นกลีบดอก ต่อไปอีกชุดหนึ่ง ชุดนี้ครูโป้งจะเอาเป็น สีม่วงกับสีชมพูนะครับสีม่วงนี่จะเป็นเกสร นะส่วนกลีบดอกนี้จะเป็นสีชมพู ก็ระบาย นี่นะ ตรงกลาง นะ แล้วแต่ใครอาจจะเป็นสีแดงสีอะไรก็ได้นะครับ สีแดงสีส้ม สีของดอกไม้ นะจะเป็นดอกกุหลาบดอกกุหลาบก็สีแดง นะครับ แล้วก็อันนี้ ผสมกันก็ได้ นะอันนี้ก็คือข้อดีของสีชอล์กมันก็ผสมสีได้นะครับ นะนี่นะครับ นะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยก็จะมี ดอกไม้ ประดับประดานะครับ ต่อไปก็จะเป็นแท่งเทียน นะเทียนก็สีเหลืองหรือสีส้มใช่ไหมฮะ เทียนก็มีหลากสีนะครับ นะแล้วก็มีธูป นะมีธูปเทียนใช่ไหม มีธูปเทียน เวลาจุด ส่วนใหญ่ก็จะ3ดอกเนาะ นะครับ บางที่มันก็คล้ายๆกับเป็น ดอกไม้ก็มีนะแล้วก็มีธูปปักอยู่นะครับ มีจุดธูป นะธูปเทียน นะอันนี้ ไฟนี้ต้องระมัดระวังนะเวลาเด็กๆไปนะครับ มีควัน ธูปควันเทียนนะครับ นะ นี่นะ แล้วก็คืนวันนี้ เป็น คืนเดือน เป็นคืนวันเพ็ญ นะครับ เพ็ญก็คือดวงจันทร์เต็มดวงนะครับ ก็ระบายสีเหลือง พรุ่งนี้วันลอยกระทงเด็กๆลองสังเกตดูสิครับ ดวงจันทร์มันจะเป็นสีเหลืองแล้วมันก็ ค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยนะครับ นะมีสีเหลือง ถ้ามองดวงจันทร์ดีๆนะ จะเห็นเป็นรูป คล้ายๆกับรูป กระต่ายด้วย นะ ลองมองดูดีๆนะครับ <laughs> มันเหมือนเป็นรูปกระต่ายนะมันเป็นรอยที่เป็นรูปกระต่ายเพราะว่ากระต่ายอยู่บนดวงจันทร์นะ แต่จริงๆแล้ว เขาว่ามันไม่มีนะไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ในดวงจันทร์นะครับแต่ว่าพอเรามองแล้วมันคล้ายๆกับกระต่ายเหมือนกันนะครับ คราวนี้ก็จะเป็นรูป น้ำ นะครับข้างล่างนี้ก็จะเป็นรูปน้ำนะครับ ก็จะใช้ สีฟ้า สีน้ำเงิน นะ เอาสีน้ำเงินก็ได้ นะครับสีฟ้าก็ได้ นะค่อยๆระบายตามที่เป็น คลื่นที่เรา วาดไว้ นี่นะ ระบายลงไป นะครับ ค่อยๆระบาย เด็กๆก็ ฝึกวาดรูปมาได้ สักพักใหญ่แล้วนะครับ หลายเดือนละ นะก็ค่อยๆลากเส้นระบายรูประบายสีนะครับหรือจะใช้สีฟ้าก็ได้นะผสมกัน นะที่ เป็นพื้นน้ำเนี่ยนะครับ สีฟ้าก็ได้ นะ ได้หมด นะตัวปลานี่เราก็เว้นไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะระบายปลา ระบายสีปลานะครับ ค่อยๆระบาย เรียนศิลปะมันก็ทำให้เราใจเย็นนะดูแล้ว เพลิดเพลินมีความสวยงามนะครับ นี่ นะก็จะเป็น เส้นคลื่น ครับแล้วก็เป็นน้ำ อาจจะเป็นน้ำทะเลหรือน้ำในแม่น้ำก็ได้นะครับ ต่อไปตัวปลา นะ ตัวปลานี่เป็นปลาทองเลย ปลาทองครูพลจะใช้2สี นะครับ สี เหลืองกับสีออกส้มๆหน่อยนะครับ นี่ ดูสวย เป็นปลาอะไรปลาคราฟ เป็นปลาพูดเพราะ ปลาพูดเพราะก็คือปลาคาร์ฟ <laughs> แล้วก็ มีสีเหลืองๆนะปลาเงินปลาทองนี่ นะ มีบ้านใครเลี้ยงไว้บ้าง นะมีตู้ปลาใช่ไหม อาศัยอยู่ในตู้ปลาหรือว่าอยู่ในบ่อน้ำก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะเติมปากเติมตาลงไป นะครับ นี่ นะ อ้าว นะนี่ครับ นะครับเท่านี้ก็ เสร็จแล้วนะสำหรับรูป กระทงนะครับนะก็เป็นกระทงของฉัน นะที่จะเอาไป ลอยกระทงในวัน พรุ่งนี้นะครับ นะอย่าเขียนคำว่า กระทงของฉัน นะครับเอาสี แดงก็ได้นะครับ กรอะ กระ ทอโอ งอทง นะกระทงนะครับ ของฉัน ขอองอของ ชอชิงมนากาศนอนหนูฉัน กระทงของฉันนะครับ วันนี้ก็ชวนเด็กๆมาวาดรูปนะกระทงกัน เนื่องจากว่า วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันลอยกระทงนะครับ ก็ชวนเด็กๆมาสืบสานประเพณีลอยกระทงนะครับ ไปกับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็ระมัดระวังด้วยนะครับ อย่าไปตกน้ำตกท่า นะระวังแล้วก็ระวังฟืนไฟด้วยนะครับ เป็นไปได้อย่าไปเล่นนะไอ้ พลุประทัดอะไรต่างๆนี่ระมัดระวังด้วยนะครับ วันนี้ก็ชวนเด็กๆมาวาดรูปลอยกระทงในช่วงเทศกาลลอยกระทงนะครับ แล้วก็ถ้าวาดเสร็จแล้วก็อย่าลืมโพสต์ให้ครูโป้งแล้วก็เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ